สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับการหนึ่งกับ FC นั่นเองนะครับผม500 คิวนะครับผมวันนี้เล่นโซนิกซัดด้วยนะครับผมก็โซนิกก็เป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะโกงเลยนะครับผม คนก็ตอนแรกมี 12 นะครับผมแต่ผม AFK เพราะว่าตอนนี้ผมจะ 1-1 เนี่ยผม 1-1 ตอนประมาณ 3:30 นะครับผมเฮ้ย มา ก็ 1-1 โกเลยแล้วกันนะทุกคนนะ 3 2 1 โกเลยแล้วกันนะครับผมคนนี้เลยนะครับผมเห็นไหมนี่ เขาบอกว่าอ่อนให้ผมหน่อย เฮ้ยผมนึกว่าจะแดนหนี ไอ้ อุ้ยโอ้ เฮ้ยเขาเรียกว่า skill หากิน โอ้เฮ้ย ช่วงนี้แดดร้อนใช่ไหมเข้าใจเข้าใจ <laughs> แดดร้อนแดดร้อน แดดร้อนเหรอ คือนี่ เฮ้ย เฮ้ยอะไรกัน สวยงาม 3โถ่ยเขาได้หนีก่อนทุกคน ตรงนี้แหละถังขยะทุกห้องไอ้เฮ้ยอุตส่าห์จะหยิบถังขยะเนียนๆซะหน่อย เชื่อ ขออนุญาตนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ซึบโอเค เช็คปิงหน่อยเผื่อแบบปิงมันแบบมาโดยที่เราไม่รู้ตัว โอ้ยจับไม่โดนว่ะเฮ้ยไม่เป็นไรอุ้ยโอ้ เทคนิคอะไรกันนะ โอ๊ยกดสีไม่ทันเอ้ย อุ้ยผมเดินเข้าไปใกล้ทำไม หูแทบระเบิด เขาเล่นโซนิกเป็นนี่มา ตายเรียบร้อย เรียบร้อยโดนจับหัว ขออนุญาตไปเปลี่ยนตัวกันแล้วกันนะครับผมเล่นโซนิกมั่งเขาเล่นโซนิกผมก็เล่นโซนิก make sense หน่อย เขาเล่นโซนิกผมก็เล่นโซนิกนะครับผมอันนี้มีกระบองเหล็กเข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ในส่วนของกระบองเหล็กก็มีเข้ามาใหม่ด้วยนะครับ ต่อไป น้องเขาอยู่เฉยอยู่ดิ <laughs> ตาถั่วตาถั่วโทษทีช่วงนี้แบบตาถั่วอะไรเงี้ย เอ๊ะโอ้อยู่นู่น มา ผมก็ไม่ได้เล่นค่อนข้างนานนะครับผม ฝัน1 2 3สับ โดนไป ล่างหัวคม เฮ้ยว้าว ทุกคนรู้ไหมว่าโซนิกเนี่ยถ้าเราสามารถกดบล็อกได้เนี่ยเหมือนแบบไม่มี damage อะโซนิกอะ อยากให้ผมจริง สับเรียบร้อยการรับลูกชิ้นไป อยากให้ผมเล่นโซนอีกบอกแล้วหน่วยเก็บศพเก็บศพ <laughs> หน่วยเก็บศพเก็บศพไม่ได้ศพการรับลูกชิ้น เขาเลยเขาตัวอะไรมาเล่นครับเนี่ย คราวนี้เขาเอากาโร่มาเล่นนะครับผม สู้ อุ๊ยว่าแล้วกาโร่จริงๆด้วย ฟันไปก่อนเลยละกันไม่เป็นไรหรอกมั้ง พอดีว่าผมบั๊กอะแบบคือมันไม่ได้เชิงบั๊กหรอก โอ๊ย คือมันเป็นการแบบเวลาที่ผมกด skill 3ใช่ไหม คือมันจะขึ้นไปอยู่บนหัวของคนที่โดนผมฟันอะอุ้ยเอาว่ะเขาเคาน์เตอร์ได้เฮ้ยไม่ธรรมดาละคนนี้ โอ๊ย อะไรกันอะไรกันอ้าวว้าวไปดิ เฮ้ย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 ธรรมดานะ ใครด่ากันในนี้เนี่ย นี่ไงนี่ไง เอ้ยผิดคน ไม่เป็นไรสับได้อยู่ นี่ไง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 เรียบร้อย โอ้ยว้าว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 โอ้ โอ้ผมตายเอ้ยไม่ตายว่ะ ดวงแข็ง อย่า ฟัน ตายเหอะขอร้องเรียบร้อยการน้ำลูกชิ้นไปเกือบแตกครับผม โอ้ บอกแล้วคนนี้ไม่ธรรมดา เตือนน้องก่อน กันนะครับผมอย่าด่ากันนะครับ อย่าด่ากันนะครับ มาทุกคนต่อเลยละกันยกที่3นะครับ เก็บศพเก็บศพว่าได้เก็บศพว่าได้อะดิกลายร่างเป็นลูกชิ้นไปแล้วอะดิโทษทีละกัน3 2 1โอ้ go go ไม่สู้แล้วเหรอ เอาเฮ้ยเหลี่ยมนี่หว่า คุณที่จะเหลี่ยมผมเหรอ ผมไม่ธรรมดา บอกแล้วผมไม่ธรรมดา สับไป เฮ้ยเอาว่ะ เฮ้ยลืมไปว่าผมไม่ได้ใช้กาโร่อยู่ด้วยผมเผลอกด4โอ้โอ้ว้าวว้าวว้าว เรียบร้อยเสีย skill ฟรี ไม่ได้กินผมหรอก ฟันไป อุ๊ย ฟัน โอ้ คุณสามารถเห็นฉันได้ไหม ulti อะนะ ทำร้ายทำร้าย ฟันอะ ต่อไปฟันเฮ้ยอะไรกัน บุญหนาเนี่ยคนนี้บุญหนาเหมือนกันนะเนี่ย เนี่ยผมว่าผมตายแน่ๆเลยนั่นแหละ แตก โอ้ยเสียงดังมากทุกคน จบแล้วจบแล้วจบแล้วจบไวมากวันนี้เป็นการจบที่รวดเร็วมาก นี่ไง ว้าว มันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ บอกหน่อยสิว่ามันน่าตกใจขนาดนั้นเลยเหรอ จบ นี่ มายืนจบคลิปไหนทุกคนมายืนจบคลิปไหนวันนี้จบไวมากเลยนะครับผม พี่โคตรตึง ไม่ขนาดนั้น หรอกครับ ขนาดนั้นหรอกครับ โกโกโกโอ้อย่าอย่าเจ็บเจ็บ แต่ <laughs> เฮ้ย happy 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 <laughs> โอ้นี่ พ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเทสดีดิยืนถือร่มด้วย จอยอยอ ชอบน่ารักดีผมสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนเจอกันใหม่นะคะฟู่